คนเกลียดผมอาจจะสามสิบล้านคนนะ ขอมีคนรักผมแค่ห้าแสนเราก็ชนะแล้วนะคนเกลียดเอาหกสิบล้านคนนี่คนเกลียดผมห้าสิบล้านคนก็ได้ นะครับ มีคนรักผมแค่ ห้าแสนคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเนี่ย แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะมันจะไม่มีหรอกคนที่ไม่ชอบคนตรงไปตรงมาแบบ markpitbull เนี่ย วันนี้ผมนึกบอกว่าผมหวังคะแนนจากคนที่ชอบผมเท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้สสดีๆก็พอมีอยู่บ้างแต่มันยังไม่มากพอ ผมอาจจะมาช้าไปหน่อย แต่ผมรู้สึกว่าผมผมแก่ไป ถ้าผมยังหนุ่มๆผมอาจจะเล่นสักสองสามสมัยนะแต่วันนี้ผมรู้สึกผมแก่งั้นผมจะต้อง เล่นแบบทิ้งทวนนะ เล่นแบบแลกหมัดไปเลยนะ รู้ดีรู้ชั่วไปเลยนะครับอ่ารอบนี้ก็เหมือนทุบหม้อข้าวเขาตีเมืองจันทร์นะครับนะ เป้าหมายจะเข้าไปคือ ต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของการ เรียกร้องให้มีการปราบโกงเป็นวาระแห่งชาติ ผมเชื่อนะว่าคนที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ย แค่เขารู้ว่าผมกลับมาแล้วเนี่ยครับ เขาเลือกผมแน่ แต่หลายคนถอดใจเพราะอะไรเพราะรู้ว่าผมไม่เอาแล้วเนี่ย ผมก็พูดอย่างแน่ว่าถ้ามัน ยุ่งยากนัก นะครับแล้วผมจะตั้งพรรคผมก็ไม่มีปัญญานะครับผมขอ วางมือทางการเมืองนะ ยกเว้นจะมีเงื่อนไขที่ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็เงื่อนไขที่ปฏิเสธไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะมีใครกล้าเสนอ หลายคนก็เลย ทิ้ง ไม่สนใจนะ ไม่คิดจะมาเลือกตั้งด้วย ดังนั้นวันนี้เราต้องทำเพราะวันนี้อะไรครับ ไอ้ เฟซบุ๊ก เนี่ยมันปิดกั้นไง นะมันเขาไม่รู้ข่าวนะ นะเพราะ เฟซบุ๊ก ผมเนี่ยหลายคนเนี่ยที่เคยเห็นกันวันนี้มันไม่เห็นกันแล้วเพราะถูก ปิดกั้น ผมจึงต้องอาศัยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์เผื่อเขาจะเห็น เผื่อเขาจะรู้ นะครับแล้วผมเชื่อคนพวกนี้เขาเลือกผมแน่นอนผมไม่มีเงินซื้อสื่อโฆษณาผมไม่มีปัญญาหรอกครับพวกบรรดานักข่าวมันก็ต่อต้านผมจะตาย นักข่าวมัน ปฏิเสธที่จะออกข่าวให้ผมคุณไม่เห็นเลยไง นะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์เนี่ยที่ผมขอร้องเนี่ยผมแค่คาดหวังผมบอกแล้วผมคาดหวังแค่แฟนคลับของท่านเอง นะครับคุณเชื่อไหมว่าผมเคยไลฟ์สดคนดูสามสี่หมื่นตอนนี้เหลือแค่เนี่ย ยี่สิบห้าคนเนี่ย คิดดูดิครับ ผมเคยไลฟ์สดจบคนดูแสนห้าครับ แต่วันนี้ไลฟ์จบคนดูอยู่สามพัน นี่คือความน่าห่วงเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ ส่ง message ไปถึงพวกเขาได้ครับ นะ มันก็เลยที่เป็นเรื่องที่ยากมากผมยังเชื่อว่าวันนี้ถ้าข่าวสารนะ เราช่วยกันขึ้นป้ายเราช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์เนี่ย มันจะทำให้คนเห็นแล้วก็จะเกิดกระแสเฮ้ยเอามาร์คมันลงนี่ว่าแล้วพวกนี้ก็จะกลับเข้ามาช่วยผมใหม่ครับผมเกิดขึ้นมานะมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยจาก เฟซบุ๊กครับ แต่วันนี้ปัญหาที่ผมกำลังเจอคือ Facebook ผมถูกปิดกั้น ผมเปิด Facebook ใหม่ขึ้นมา markpitbull เนี่ย ตอนนี้คนยังกดให้ผมยังไม่ถึงหมื่นแล้วมั้ง ไม่รู้ถึงพันหรือยังผมยังไม่รู้เลยครับเห็นไหม ผมจึงต้องอาศัย เพื่อนๆช่วยกันแชร์ครับ คุณดูเนี่ยว่าช่องไบทีวีเนี่ย เอาผมไปลงเนี่ยโอ้โหคนดูหลายหมื่น เขาไปตั้ง ไปตั้งอะไรโพลใช่ไหมคนโหวตให้ผมมหาศาล นั้นคนชอบผมยังมีเยอะเพียงแต่เขาไม่สามารถได้รับข่าวสารจากผมครับ เรายังพอมีเวลานะพี่น้อง นั้นพวกคุณต้องช่วยผมนะครับ ผมอยากให้คุณขึ้นป้ายขึ้นอะไรก็ได้อย่างน้อยคนขับรถผ่านเห็นนะ ผมต้องการให้ชาวบ้านรู้นะว่าเฮ้ยวันนี้มาร์คกลับมาแล้วนั่นเอง เข้าใจว่าหลายคนเจ็บปวด นะครับหลายคนเสียใจ ผมก็เสียใจนะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็แค่หวังว่าพี่น้องประชาชนบนโลกออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ช่วยกันเนี่ย สิ่งที่มีประสิทธิภาพสุดก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละครับพี่ นะ ทีนี้ไม่ต้องกลัวครับทำตามที่ผมบอก นะครับเราจะต้อง ทำยังไงได้แฟนคลับ markpitbull มันรู้ว่า markpitbull กลับมาแล้วนะ